ผู้หญิงคนแรก ที่ผมนั้นเคยแอบชอบและเคยแอบรักมานานแสนนาน และจะเป็นผู้หญิงที่ผมนั้นบอกได้คำเดียวเลยว่า รักที่สุด นอกจากพ่อแม่ พี่น้อง คนที่ผมรักมากที่สุดผู้หญิงคนหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงคนแรก ที่ผมเคยแอบชอบ ตั้งแต่ผมอายุสิบสี่ สวัสดีครับผมชื่อแบงค์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองมาให้ทุกคนได้รับฟังกัน วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ แบงค์เอง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่กล่าวมาเบื้องต้น เป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมเคยแอบชอบ ตอนนั้นผมอายุสิบสาม สิบสี่ ผมกำลังจบป หก ซึ่งบอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นเลยทีเดียว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าวันนั้นป หก กำลังจะจบ ส่วนป ห้า นั้นกำลังจะเลี้ยงส่งรุ่นพี่ ซึ่งรุ่น น้องผู้หญิงคนนั้นก็คือ คนที่ฝนแอบชอบนั่นเอง ตอนนั้น ฝนก็ยังเด็กอยู่ อาจจะแรกก็บอกได้ อาจจะแรกก็ว่าได้ แต่ว่า มันไม่ถึงขั้นว่าเป็นความลับ แต่ว่าอาจจะเป็นการชอบมากกว่าแรกๆ ก่อน ก่อนที่เราจะเรียนจบ ผมก็แอบมองเธออยู่ มาสักพักหนึ่ง ตอนนั้นผมอายุสิบห้า แต่เธออายุประมาณสิบสาม แต่น่าเสียดายมากที่เธอนั้น ไม่เคยมองผมเลย ผมแอบมองเธออยู่สักพักหนึ่ง แต่เธอไม่เคยมองผมเลย ผมก็พยายามที่จะ ให้ได้อยู่ใกล้เธอมากที่สุด ในวันสุดท้ายที่เราเลี้ยงส่ง ผมก็พยายามที่จะ ทำตัวให้อยู่ใกล้กับเธอ แต่ เธอนั้น เหมือนกับว่าคิด แค่ว่าเป็นรุ่นพี่คนหนึ่ง คิดแค่นั้นก็ยังดีนะคะ ดีกว่าไม่คิดอะไร วันนั้นผมก็พยายามอยู่ แต่ไม่ได้ผมอะไรเลย ผมก็ทักบ้าน คุยกับเขาบ้านมันก็ปกติ แต่ว่า ผมนั้นมีความรู้สึกที่ดี เมื่อได้อยู่ใกล้เธอมาก หลังจากที่ เรียนส่งเราเรียนจบแล้ว ส่วนเธอก็ย้ายโรงเรียนไม่รู้ย้ายไปไหน หลังจากวันนั้นผมก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย แต่สมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์มันค่อนข้างที่จะติดต่อกันยากมาก แต่รู้แค่ว่า เธอนั้น ได้ไปอยู่ที่อื่นแต่ยังไม่ได้ขายบ้านที่เธออยู่นะคะ ไม่นานเธอก็กลับมา โดยได้ข่าว ที่ผมไม่อยากฟังไม่อยากรู้แน่นอน ตอนนั้นเธออายุสิบสี่ สิบห้า เธอก็ได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผมได้ยินแบบนี้ผมก็ ไม่รู้จะทำตัวยังไง รู้แค่ว่า ได้ยินก็ปวดร้าวเลยทีเดียว แต่ไม่เคยเป็นแฟนกันนะครับ เป็นแค่เราแอบชอบเขาอยู่ข้างเดียวฝ่ายเดียว ทำให้ ความรู้สึกผมนั้น ไม่กล้าบอกใครเลยทีเดียว ถ้าบอกไปคนอื่นต้องหัวเราะเยาะ เพราะมันเป็นอะไรที่ ทุกคนก็คงจะคิดว่าผมว่าคนจะว่าผมว่าผมโง่แน่นอน ที่ไปแอบชอบผู้หญิงคนที่เขาไม่เคย มองหรือว่าไม่เคยที่จะ คุยกับเราด้วยซ้ำ แต่ผมก็ ไม่พยายามที่จะ ได้คุยกับเธอนะครับ แต่ผมก็ รู้แค่ว่าตอนนั้นปวดร้าวเลยทีเดียว จากนั้น ไม่นานเธอก็ได้เลิกกับ แฟนของเธอ ที่เธอไปแต่งงานด้วย ตอนนั้น จะดีใจหรือเสียใจดีก็ยังไม่รู้ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนรู้แค่ว่าเธอได้เข้า มาแบบนี้แบบนั้น จากปากคนอื่นทั้งที่ตัวเองยังไม่เคยไม่เคยได้ยินจากปากเขาเลย จากนั้น อีกสามถึงสี่ปีตอนนั้น ผมอายุ ราวๆยี่สิบ เกือบเกือบยี่สิบปี ประมาณยี่สิบปีผมก็ได้มีโทรศัพท์เครื่องแรกในชีวิตที่ได้ใช้ โดย ผมก็ หาเบอร์เธอ สิ่งแรกที่ผมมีมือมือถือแล้วผมจะหาก็คือเบอร์ของเธอเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าเธอนั้นมีเบอร์โทรศัพท์แล้ว ผมก็พยายามแล้วพยายามอีก แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหน เพราะว่าเราไม่รู้จักเพื่อนของเธอด้วยซ้ำ จากนั้นไม่นานนะ ผ่านผ่านไปอีกห้าเดือน เธอก็กลับมา ถ้าจำไม่ผิดเธอกลับมาช่วงปีใหม่ แล้วอยู่ยาวไปถึง มิถุนา ช่วงระหว่างนั้นผมได้แซวเธอ ในขณะที่เธอกำลังเดินแล้วก็ไปสวนไปทำงานของตัวเอง เช้าวันนั้นผมก็เลยแซวไปว่าให้ผมไปส่งไหมครับ แต่ครั้งนี้รู้สึกดีใจ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ไปส่งก็เถอะ แต่เธอกลับยิ้มให้ผม โดยที่ผมนั้น บอกได้เลยว่ารู้สึกดีใจที่สุด โอเค จากนั้นพรุ่งนี้เช้าผมก็ไปขอเบอร์เธอจากเพื่อนของผมเอง ซึ่งเพื่อนเธอบอกว่าเธอมี ผมก็เลยเอาเบอร์เธอโทรดู ทีแรกก็คิดว่าคงไม่ใช่ เพราะเพื่อนคนนี้มันชอบแกล้งผมมันตลอด ผมก็เลยโทร แต่ผมจำเสียงเธอได้ ใช่เลย และเธอก็เลยถามว่าใครคะ ผมก็เลยตอบไปว่า อ๋อ ผมเป็นคนกรุงเทพครับ พอดีผมชอบคุณ ผมก็เลยโทรมาหาคุณ เขาก็เลยคิดว่าผมเป็นใคร เอาใครวะ อยู่ๆโทรมาและบอกชอบ คนคิดในใจ และผมก็เลยบอกเขาไปว่าผมจะโทรมาคุยกับคุณทุกวันได้ไหม เขาบอกว่าได้เลยไม่มีปัญหา ผมคุยกับเขาอยู่แบบนี้เช้าเย็นทุกวัน เป็นเวลาสี่ห้าวัน และเธอก็มารู้ว่าเป็นผม ซึ่งถ้าเขารู้ เขาก็คงจะโกรธแน่ ผมคิดในใจ เพราะว่าเราไม่กล้าบอกตัวตนของเรา เพราะว่าเขาไม่เคยมองเรา เขาไม่เคยคุยกับเราด้วยซ้ำ ตอนสมัยเรียน เขาไม่จำเป็นเขายังไม่คุยกับเราแล้วนับภาษาอะไร เราเอาเบอร์เขามาโทร เพื่อให้เขาได้มาคุยกับเรา ผมก็เลยหลอกตัวเองไปว่า เอาเป็นคนอื่น แต่ได้ยินเสียงเธอก็ดีนะ เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีความสุข และเวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เธอก็เลยจับได้ว่าเป็นผม เขาก็เลยถามว่าทำไมต้องโกหกกันด้วย ตอนนั้นผมก็รู้สึกใจไม่ดีละ กลัวเขาโกรธมาก ผมก็เลยบอกเขาไปว่า ถ้าเป็นถ้าบอกเป็นผล ผมกลัวคุณไม่คุยด้วย เขาก็เลยพูดกลับมาว่าทำไมไม่คุยล่ะก็คนเราบ้านเดียวกัน ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกโล่งใจมานิดนึง แล้วเขาก็เลยบอกว่า ไม่ค่อยชอบคนโกหกเท่าไหร่นะ เมียเราก็คุยกันตนๆหลังจากวางสายอยู่ๆเขาก็วางสายไป หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าโทรอีกเลย